เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านสวยทำเลดีพื้นที่กว้างครับ หลังนี้ติดถนนใหญ่เลยนะครับ ถนนใหญ่ ตัวบ้านก็มีพื้นที่เยอะอยู่อาศัยก็เหมาะ เพราะว่าเดินทางสะดวกครับ ติดถนนใหญ่ทำธุรกิจประกอบกิจการต่างๆก็ดีเลยนะครับ เนี่ยทำเลได้ มีคนผู้คนสัญจรผ่านกันไปมาครับ เปิดการมองเห็น พื้นที่ สองร้อยสี่สิบแปด ตารางวา หน้ากว้าง สี่สิบ เมตรครับ ลึก ยี่สิบ เมตร หน้ากว้างตามถนนครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวบ้านยังสภาพดีสะอาดครับ ทั้งภายนอกภายในพร้อมอยู่ได้เลย สภาพใหม่ๆเลย ขนาด ห้าสิบหก ตารางเมตรครับ กว้าง แปด ยาว เจ็ด เมตร ตัวที่ดินโฉนดคุดแดงนะครับ รูปสี่เหลี่ยมตามถนนครับ สี่เหลี่ยมหน้ากว้างตามถนน ทำเลค้าขายประกอบกิจการได้สบายๆครับ ติดถนนเส้นอำเภอขามสะแกแสงไปโนนสูง สวยๆครับ ทำเลได้ น้ำไหลไฟสะดวกแน่นอนครับ มีไฟทางหลวงให้ด้วยครับ ไฟส่องสว่างทางหลวงไม่เปลี่ยว มีของแถมให้ด้วย แอร์หนึ่งเครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่นสองเครื่อง มีโรงจอดรถให้พร้อม ทำเลสุดคุ้มครับ ซื้ออยู่อาศัยก็เหมาะ ซื้อเก็บกำไรก็สบายครับ ได้แน่นอน ราคาแค่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง ทำเลนี้ราคานี้ครับ สุดคุ้มเลยทีเดียว สนใจติดต่อเจ้าของได้ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ แปลงนี้อยู่ นครราชสีมาครับ อำเภอขามสะแกแสง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ